สวัสดีครับ Mister Tom Channel นะฮะ วันนี้ก็พามาดูตัวเจ้า barrier กันนะฮะ พอดีจะมาซื้อกาแฟนะฮะ ระหว่างทางที่จะเดินไปร้านกาแฟเนี่ยเห็นเจ้าตัว barrier เนี่ยท่านผู้ชมจะสังเกตเห็นนะ มันจะเยอะไปหมดแล้วนะตัวนั้นนะ ตอนนี้อยู่ที่สัตหีบนะครับผม ตรงแยกกิโลสิบฮะ ที่ด้านซ้ายจะเข้าไปที่สนามบินอุตภเปาเนาะเนี่ย อันนี้เดี๋ยวมาดูกันครับว่า มันเป็นยังไงนะฮะเจ้า barrier สีส้มๆที่เราเห็นกันประจำเนี่ยนะครับ ตอนนี้เขาก็จะมีป้ายบอกนะฮะว่าผ่านมอกนะ barrier ตัวนี้ผลิตจากเม็ดพลาสติกที่ได้มาตรฐานครับผมนะ แล้วก็นี่น่าจะเป็นตัวพลาสติกที่เอามาทำนะฮะ Polyethylene นะครับ แล้วก็มีตามอก นะฮะ เดี๋ยวดูภาพรวมกันนะฮะ barrier ตัวนี้ก็เป็นสีส้มเนาะ เพื่อให้มองเห็นได้ง่ายนะครับ เวลาขับรถนะ แล้วก็ตรงนี้ที่เห็นเด่นชัดเลยก็คือจุดที่เอาไว้ เติมน้ำนะครับผม นี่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  เขาก็จะมี เลขที่ของ เจ้าตัวสิทธิบัตรนะครับ แล้วก็มีเป็นตัวช้างสองตัว มีพระอาทิตย์อยู่ตรงกลางเนาะเป็นลักษณะนี้ แล้วก็มีนี่พอตรงนี้เป็นฝาที่เอาไว้เติมน้ำใช่ไหมฮะ เจ้าตัวนี้มันจะได้มีน้ำหนักเนาะ แล้วก็เติมน้ำลงไป เติมน้ำแค่ไหนมันก็จะมีระดับ ของการเติมน้ำอยู่นะครับเขาก็จะมีบอกอยู่ เป็นระดับเติมน้ำสูงสุด แล้วก็มีภาษาอังกฤษบอกข้างบนนะครับ ตรงนี้ที่เห็นก็จะเป็นเจ้าตัวที่จะเอาไว้ต่อกันนะฮะ มุมหนึ่งจะเป็นอย่างนี้นะฮะ มีแท่งลงมา กับอีกมุมหนึ่งจะเป็นอย่างนี้ฮะ มันจะเป็นรูเห็นไหม เนี่ย มันก็จะเอาไปต่อกับไอ้จุดที่ว่ามันเป็นตัวที่เป็นจุดๆตรงนั้นนะฮะ เห็นไหม อ่าจุดๆตรงนั้น แล้วก็มาต่อกันต่อกันยาวๆ แต่ถ้าจะไม่ต่อจะเว้นระยะก็ได้อ่า อันนั้นมันจะเป็นตัวอย่างที่เขาต่อกันอยู่เห็นไหม ไม่มีต่อกันอยู่ แต่ถ้าไม่ต่อจะวางห่างก็ได้ครับ วางห่าง แต่ที่สังเกตมาแต่ละอันเขาจะไม่ได้เติมน้ำหรอกนะฮะ เติมน้ำไหม ไม่ได้เติมน้ำเนาะ เดี๋ยวต้องเปิดดูก่อน ไม่ได้เติมน้ำเนาะ มันก็คงจะไม่ไม่มีปัญหาเรื่องปลิวเรื่องอะไรเท่าไหร่ เพราะว่ามันก็คงจะมีน้ำหนักอยู่นะครับ ก็เอามาฝากไว้ให้ดูกันครับ เนาะ เอามาแชร์กันไปครับ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับ ลากันไปเพียงเท่านี้ฮะ รักษาสุขภาพดูแลตัวเองด้วยนะฮะช่วงนี้ สวัสดีครับ เมื่อกี้ลืมบอกรูเดนน้ำเนี่ยฮะ มันจะมีรูเดนน้ำอยู่ด้านล่าง เอาไว้เดนน้ำออกนะครับ ในกรณีที่จะขนย้ายเนาะ ประมาณนี้ครับ ประมาณนี้